โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะ ลุงก่อนนอนวันนี้นะ ลุงแอบไปเห็นมาในกลุ่มนิดนึงนะ มีเกมใหม่เข้ามานะ Gladiator Glory อะไรนี่แหละเออ สมาชิกในกลุ่มแจ้งมานะ ตอนแรกก็ว่าจะนอนนะนะ ขอลองจัดดูหน่อยละกันนะ ดูจากภาพแล้วมันเหมือนกับเกมไอ้เพอร์ซิอุสก่อนหน้านี้ แต่ว่าตัวเกมจะเป็นยังไงไม่รู้นะ เห็นในกลุ่มเข้ากันมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองไปจัดดูก่อนเลยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเผื่อใครอยากจะลองดูนะ ว่าในกลุ่มมีข้อมูลแบบนี้แล้ว อยากเห็นว่าคนอื่นเขาคุยพูดคุยยังไงกันก็ตามมาดูได้นะ ในกลุ่มเดี๋ยวลุงจะทิ้งลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะ มา ลองดูเกมใหม่กันว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะ โอ้สนามรบโรมันเลยนะ มาดูตารางการจ่ายก่อนเริ่มต้นเลยนะ ตารางการจ่าย สัญลักษณ์เป็นพวกปกติอะนะตัวแพงๆแบบนี้นะ เอ่อมีตัวคูณน่าจะอารมณ์ประมาณตัวคูณอยู่ในสัญลักษณ์สาม scatter สิบหมุนไม่มีอะไรเยอะคำนวณจากซ้ายไปขวา เป็นลักษณะประจำของ pg ถ้าลักษณะนี้ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นเยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะ ทุนเราพามา สองพันสี่ร้อย บาทนะเกมถ้ามาใหม่แบบนี้ไม่อยากให้ใช้ทุนเยอะนะ ขยับเล่นพอประมาณพอ เดี๋ยวรอ lucky time ดูหรือว่ารอข้อมูลในกลุ่มเพิ่มเติมแล้วกันนะ bet สิบไปห้าสิบหมุนก่อนเลยแล้วกัน ลองดูลองดูลุงสงสัยว่าตัวคูณนะมันจะมาอย่างไง ตัวคูณมาพร้อม Y ตัวคูณจะมาพร้อม Y ที่เห็นตอนนี้นะเก้ามา K มา โอ้โหจ่ายเบาหวิว น่าจะต้องพึ่งตัวคูณนะถ้าจ่ายแบบนี้ มา Y คูณมา เดี๋ยว เดี๋ยว รู้สึกตัวคูณหลังตัว Y อ่ะเปลี่ยนเป็นตัวคูณแล้วจะไม่เป็น Y นะจะเป็นแค่ตัวคูณธรรมดาเลยว่ะ ตัว Y จะไม่ได้ใช้งานนะหลังจากเปลี่ยนเป็นตัวคูณแล้ว แม่งเสียเปรียบดิแบบนี้ Y ลงมาเสียของได้ครั้งเดียว ลองดูต่อลองดูต่อ รู้สึกเมื่อกี้ใช่แหละ Y จะใช้ได้ครั้งเดียวนะหลังจากเปลี่ยนเป็นตัวคูณแล้ว มาเก้าดอกนี้ไม่มีตัว Y ก็ไม่มีตัวคูณโหเบาหวิว แม่งเบ็ดสิบใจหนึ่งบาทคูณสองมา อันนี้อันนี้ไม่มีสัญลักษณ์เหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวลองสังเกตอีกครั้งหนึ่ง ลองดูก่อนลองดูก่อนมั่นใจแหละว่าตัว Y ใช้ได้ครั้งเดียว มา เก้ามาไม่มี Y โอ้โหสองบาทดูจ่ายเบามากนะใครใครที่ใช้ทุนน้อยเกมนี้แห้งระวังเลยนะ มาตัว Y ยังไม่ได้คำนวณนะ ได้รอบเดียวอยู่ ขอความมั่นใจอีกสักรอบนะเดี๋ยวขอเช็คตัว Y อีกรอบก่อน J มาขยับไม่มี Y ไม่มีคูณไม่มี Y ไม่มีคูณ ไม่มี Y ยังไม่มีคูณโอ้ยี่สิบสามเยอะแล้ว อือหือไม่มี Y ไม่มีคูณจริงด้วย Y มานะตอนนี้คูณห้าแล้วก็แล้วก็มีตัวติดไหมนั่นไงหมวก โอเคชัวร์แล้ว ชัวร์แล้ว Y ใช้ได้ครั้งเดียวนะหลังจากเปลี่ยนเป็นตัวคูณแล้วก็จะ ไร้ประโยชน์นะเกะกะเปล่าๆนะโอ้โหเสียดายช่องเลยว่ะ อีกสิบเก้าหมุนตอนนี้ตามทุนอยู่ประมาณสองร้อยไปเรื่อยๆลูกดูเรื่อยๆไป อันนี้จะอยู่ในช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะยังไงกดติดตามกันด้วยน่าจะลงพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะ สิบเอ็ดโมงน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวลุงขอดูก่อนว่าจะจบยังไงนะ แต่เกมใหม่แบบนี้มันชอบเข้า Lucky Time ยังไงก็เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าพรุ่งนี้เช้าจะมี Lucky Time ไหมนะตอนนี้ขอแม่งลุ้นก่อน ถ้าถ้ามาตามนี้เดี๋ยวลองดูข้างในว่าจะออกหน้าตายังไงนะเอ้ยลุ้น scatter ก่อนแม่ดูจ่าย อย่างน้อยๆมีให้ลุ้น Y ไม่ได้ทำงาน อีกสามหมุน Y เป็นคูณสามแล้วก็นิ่งนะนั่นเสือ จริงๆอ่ะถ้าเป็น Y เกมอื่นนะเสือมันต้องอยู่อยู่กับที่ได้คำนวณไปแล้วนะ อันนี้ไม่นะหลังจากเปลี่ยนเป็นตัวคูณก็ไร้ประโยชน์เลยนะ A มาก่อน มากันต่อนักรบแม่ตัวคูณไม่มานะ จบโอเคแป๊บเดียวนะครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อกันดูสักครั้งแล้วกันนะที่เบ็ดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบแม่งแอบเยอะอยู่นะพาทุนมา สองพัน กว่านะ ไม่เป็นไรลองดูลองดูนะ สักสัญลักษณ์ scatter แบบนี้แม่งนึกถึงเกม Pragmatic ว่ะ นึกถึง Pragmatic โอ้โหรูปเหมือนกับเพอร์ซิอุสเลยนะรูปนี้นะมุมนี้นะสิบหมุนฟรีมาดูกันว่ามีอะไรแตกต่างจากข้างนอกมั่ง ตอนนี้คูดขยับไม่มีอะไรมา นิ่ง นิ่งนิ่งอยู่ตอนนี้นิ่งอยู่น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับ Y นั่นไง Y มาแล้วคูณสาม สะสมไหมสะสมมาคูณสาม สิบมาโอเคคูณสามไปไหม Y มาเชื่อมต่อนะคูณสาม ยาวมาเออคูณหกสะสมนะอีกเจ็ดหมุนนะ มาต่อไหมสิบมาก่อนคูณหกอยู่ เดี๋ยว สิบมา มาห้ามา เชื่อมมาเออคูณสองมา อ๋ออ๋อหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างตัวคูณรู้สึกจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อมี Y มาร่วมด้วยอย่างเดียวนะ ใช่ไหม ใช่แหละโอเคโอ้โหแม่ง มึงจะเคี่ยวไปถึงไหนวะ เออถ้าไม่มี Y มาตัวคูณจะอยู่นิ่งนะเหมือนกับเกมอะไรแล้วว่าของ pg ลุงนึกไม่ออกว่ะ จะมีอยู่เกมหนึ่งลักษณะนี้แหละจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อ Y มาด้วยนะ อือหือแม่งซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ้กูร้อยแปดสิบหก โอ้โหแบบนี้แบบนี้ เราน่าจะเดินกันคนละทางว่ะ ปกติก็ไม่ค่อยชอบเกมสายซื้ออยู่แล้วจ่ายแบบนี้อีกนะ อืมขอปั่นกันยาวๆเลยแล้วกันนะเบ็ดยี่สิบไปก่อนนะ เดี๋ยวสามสิบหมุนมันโอเคได้อยู่ หกร้อย ไปดูกันคูณสาม โอ้จริงๆตัวคูณมันน่าจะสะสมแล้วใช้ได้ตลอดนะ พอมีวายมาเกี่ยวข้องกับการคำนวณนี่ทำท่าจะลำบาก ทำท่าจะอยู่กันยากนะมันจะแตกหนักก็ต่อเมื่อหูเต็มกระดานจริงๆว่ะ แล้วตัวคูณเบาด้วยนะเกมนี้อ่ะโอ้ต้องพึ่งวายกับตัวคูณอย่างเดียว เวลาคำนวณอ่ะจ่ายน้อยนะ มาลูกเจมาก่อนโอ้คูณห้าได้ใช้ยี่สิบห้าบาทเบาอยู่ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีคือพาทุนมาไม่เยอะนะ ตอนแรกว่าจะเติมสักหน่อยนะตอนไม่อยากเติมแล้วคูณสาม ขยับมาต่ออีกร้อยยี่สิบไหม สี่สิบสามร้อยยี่โอ้โหดอกนี้ตัวคูณต้องมาไม่ติด ยาวมาพี่เสือก็มาโอ้โหไม่มีตัวคูณ ขยับต่อไหมยังเงียบอยู่แหม มาตัวคูณคูณสองเบาหวิว ยี่สิบโอ้โห แม่งเหมือนจะมาเยอะแต่สุดท้ายจ่ายนิดเดียว หนึ่งเทคนิคของเกมใหม่นะเป็นหนึ่งทริคนะง่ายๆเลยนะ วันนี้ คืนนี้วันจันทร์พรุ่งนี้อังคารยังไงก็รอปิดปรับปรุงวันพุธดูอีกทีแล้วกันนะ ไปขอซ้ำที่เดิมดีกว่าแบบนี้แม่งไม่ไหวว่ะ จ่ายนิดเดียวนะลุงขอ ขอโอ้โห ดอกเดียวเข้าฟรี มันต้องแบบนี้ดิเบ็ดยี่สิบนะกำลังคิดอยู่ว่าห้าสิบหมุนเป็นเท่ากับทุนเท่าไหร่นะแม่งเออากระโดดเข้าเลยนะ มาวายมาสองตัวสองโอ้โห ตอนนี้คูณสิบ คูณสิบเออเอามารวมกันโอ้เปิดหัวมาสวย ร้อยเจ็ดสิบบาท มาต่อลูก scatter หนึ่งตัว เดี๋ยว เห็นแปลกๆแล้วสัญลักษณ์เหมือนมันเปลี่ยนด้วยเหรอวะ เสือมา อือหือวายไม่ติดเสือไม่ได้ใช้นะตอนนี้คูณสิบ ลุ้นให้ตัววายมาบ่อยๆนะจะได้คำนวณกันจะได้เอาตัวคูณสิบมาใช้คูณสิบได้ใช้แล้ว เป็นคูณสิบสองนะเออแปดสิบสี่ของฟรีเอาหมด เจมาต่อโอ้โหวายได้ใช้คูณสิบสี่มาลูก ขยับต่อเอออีกสี่หมุน อะไรก็ได้มาเหอะหนักๆวายมาต่อเชื่อมโอ้โหคูณสองอีกแล้วเบาจัง สี่สิบแปดอีกสองหมุน มาเก้าติดมา สิบมา ยังนิ่งอยู่ วายได้ใช้อีกแล้วคูณสามดอกนี้เป็นคูณสิบเก้าขยับต่อสามสิบแปดหมุนสุดท้ายอือหือห้ามา ไม่ติดวายโอ้โห เบ็ดยี่สิบจ่ายห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแม่งมีท้อแท้นะแบบนี้ อืมหมุนแรกเข้าเลยนะเมื่อกี้แต่ว่านะมาดูกันว่าห้าสิบหมุนที่เหลือนี้จะออกยังไงนะคูณสามขยับต่อ อือที่เสือมา อ่ากลับมาตามทุนประมาณห้าร้อยหกร้อยนะ ขยับคูณสามเออดอกนี้มาหนักแน่สี่สิบสองคูณสาม ตามทุนมาตามทุนมาสี่ร้อย มาสอง scatter ลุ้นกันก่อนเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าอือหือ อุ๊ยได้ลุ้นกันต่อสองครั้งติดติด อือหือยังได้โอ้โห ได้คูณมาเหลือไปดูตัวคำนวณนะสองคูณสองได้สี่ แม่งหดหูชิบหายเลยคูณอย่างนั้นคูณห้าโอ้โหสามสิบ โอ้โหนี่นะถ้าเกิดปิดปรับปรุงวันพุธนะขอเลยนะเพิ่มอัตราคำนวณให้หน่อยนะเพิ่มตัวคำนวณให้หน่อยนะเบาเหลือเกินนะเกมนี้นะ มากันต่อหูสองบาทกูไม่อยากจะลุ้นเลยนะขอเป็นเต็มจอกับคูณเยอะดีกว่าค่อยมาลุ้นนะ ไม่ลุ้นละได้นิดเดียวบาทหนึ่ง เบ็ดยี่สิบจ่ายหนึ่งบาทชิบหาย คูณห้ามาต่อ เออถ้าไม่มีตัวคูณมาช่วยให้อยู่ยากนะเกมนี้ คำนวณอย่างเดียวอยู่ไม่รอดนะต้องมีวายมาช่วยนะ เออ สอง scatter เกือบ แม่งเมื่อกี้ตามทุนอยู่สี่ร้อยตอนนี้เริ่มเริ่มจะแดกกลับ แอบง่วงนะตอนนี้ พอไม่จ่ายแม่งมีง่วงนะเล่นดึกๆแบบนี้เจมา ดูมันดูมันจ่ายอือหือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไว้ตามทุนอยู่ประมาณ หกร้อยแปดร้อยโอ้โหพันกว่า อยู่ไม่ได้แล้วเบ็ดยี่สิบต้องปรับอุ้ยหกสิบเอ็ด โอ้โหดอกแบบนี้ตัวคูณแม่งต้องโผล่ดิวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้แม่ดอกนี้ต้องขอตัวคูณ ดอกนี้ตัวคูณต้องมา ไม่ดูดิแปดสิบสองไม่มีตัวคูณ สอง scatter เออลุ้นกันแล้วนะที่ bet สามสิบขอเหอะ อือหือขออะไรก็ไม่ได้ได้แค่คูณสาม ยังไม่ติดอีกอือหือ ตามทุนตามทุนพันเสียตอนนี้เกินครึ่งแล้วอุ้ยดอกนี้เต็มกระดาน แม่งยังไม่ติดอีก วายคูณสองมารอแล้วนะโอ้โหได้หกสิบ โอ้ยังไงทำสูตรไหนก็ไม่จ่ายนะทรงนี้แม่งเห็นแววชัดจังเลยนะ bet สามสิบอีกสามสิบหมุนทุนเก้าร้อยดูที่ว่าจะมีปาฏิหาริย์กลับมามั่งไหมนะ ถ้า ไม่มีก็ถือว่าเป็นค่าวิชาไปแล้วกันนะ โอ้โหยังไม่จ่ายอีก ฟุกเข้าฟรีได้หนึ่งรอบก็จริงนะแม่งแต่ยังไม่จ่ายเว้ย ทรงนี้นะทรงหมดตัวว่ะลุ้นเข้าฟรีก่อน bet สามสิบเอาหน่อยเอ้ย จะกลับมายังไงวะเนี่ยเออมาหน้ากากก่อนสิบมา พอมาดีแล้วตัวคูณตัวคูณไม่ล่วงมาด้วยวะ หน้ากากยังไม่มีตัวคูณ เอ้ยคูณห้าอุ้ยดอกนี้สวยอุ้ยสวยสวยเออหกสิบร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบแปดคูณห้า มามันต้องแบบนี้ big win โผล่มามั่งนะ เออต่อลมหายใจได้หน่อยหนึ่งนะแปดร้อยสี่สิบบาทกับ bet สามสิบโอ้ bet สามสิบจ่ายขนาดนี้ลุงก็ยังมองว่ามันน้อยนะ พันสามหน้าฝืนกลับมาแบบนี้มีกำลังใจแล้วเว้ย ไปอีกนิดนึง ตอนแรกแม่งมอบตัวนะกะว่าจะไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่า <laughs> พวกนี้นะจะเก็บทุนแต่ตอนนี้ขอซัดกันต่อ ขอซัดกันต่อหน้ากากมาคูณไม่ติด หนึ่งพัน หนึ่งพัน สุดท้าย เก้าร้อยหกสิบห้านะถ้าจะมีดอกปาฏิหาริย์อย่างเดียวเลยคือกูต้องซื้อแล้วแหละอยู่ไม่ได้นะข้างนอกอ่ะ ลองดูนะสิบหมุนฟรีจะจ่ายเท่าไหร่กันนะ เออมาครั้งแรกแม่งไม่จ่ายเบ็ดยี่สิบจ่ายน้อยมาลองดูอีกครั้งหนึ่งที่เบ็ดสิบนะ วายมาให้ไวลูกวายมาแล้วนั่นไงล่ะคูณสามสะสมไปก่อน อย่าเรียกว่าสะสมดีกว่าไปกองรอไว้ก่อนดีกว่า วายต้องมาช่วยวายต้องมาช่วยไม่นั้นกองนั้นไม่ได้ทำงานนะคูณสามอ่ะ นั่นจ่ายสองบาทแม่ง อย่าโอ้โหมาเต็มกระดาน มาต่อโอ้โหนักรบกูตะโกนมาแล้วโอ้โหตัววายไม่มานะคูณสามอยู่นิ่งเลย คูณสามกูอยู่นิ่งไปโอ้โหวายมาคำนวณไม่ติดอะไรวะ วายมาแล้วได้ใช้ได้ใช้เป็นคูณห้าตอนนี้ แม่เสียดายวายตัวหลังนะไม่ติดว่ะ วายมาต่อคูณสองคูณเจ็ดได้ใช้โอ้โหเบาชิบะ กูไม่อยากตะโกนเลยว่าจ่ายเท่าไหร่ดูกันเอาเองแล้วกันนะโคตรฮูนะ โอ้โห ซื้อเข้าแล้วขอหน่อยเว้ยเออมาสองตัวแบบนี้ พอได้ไหมคูณสิบสามขยับมาอีกนิดนึงหนึ่งร้อยสิบบาท วายมาเชื่อมอยู่เอาหน่อยลูก มากันต่อคูณสิบหกนะ เออหกสิบสี่โอ้โห สิบหมุนฟรีแม่งได้เท่าไหร่วะสามร้อยห้าบาท ไม่พอแม่งกดเองแม่งเลยนะ ลักษณะนี้นะ อย่าหาว่าลุงออกตัวเลยเดี๋ยวจะกดอย่างเดียวแล้วกันกดมือนะยังไงก็ไม่น่ารอดนะทรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแก้ตัวถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวแก้ตัววันพรุ่งนี้แล้วกันนะตอนนี้ลองดูว่าอีกร้อยหกสิบกว่ามีกลับมาได้มั่งไหมนะจริงๆลุงแอบง่วงด้วยแหละนี่เขาอ้างฉันดีนะแอบง่วงก็มานะ อีกสองครั้ง โอเคสุดท้าย เอาเป็นว่าก็น่าเล่นดีอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแก้ตัวกันแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ได้เดี๋ยวรอดูการแก้ตัวพรุ่งนี้นะโอเคไปละบ๊ายบาย